ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวสะพานตากสินเนาะครับเนาะ อ่าเห็นบ่ครับทางพุ่น จะเอาสิซูมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้อาวยืนอยู่ สะพานปลาพี่น้อง แถวตลาดสะพานปลาเก่าตะกี้เนาะ อ่า ตอนนี้กำลัง อ่า ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับบรรยากาศดีมื้อนี้ครับฟ้าครึมๆบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เอาปานใดกำลังบรรยากาศกำลังดีครับพี่น้องครับ พอดีมาธุระ พาเพิ่นมาโรงแรมโฟร์ซีซั่นนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ที่อาวเคยมาแล่น ทัวร์ตุกๆนั่นแหละครับเห็นบ่ครับพี่น้อง ระดับห้าดาวพี่น้อง ก็เลยได้มีเวลาออก มาย่างชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยายามแลงครับพี่น้องโอ้ยพุ่นบรรยากาศดีหลาย งามหลายตัว เอาเดี๋ยวเอาถ่ายกล้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อว่าความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยายามมื้อแลงเป็นจังไดครับพี่น้องครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยผลเรือนำเที่ยวพี่น้อง จังซี่มันต้องซูมเนาะ นี่เห็นไกลๆเลยพี่น้องเห็นบ่ เรือหลายมื้อนี้ นี่เป็นเรือลำเที่ยวครับพุ่นโอ้รถไฟฟ้าก็มาแล้วพี่น้องเห็นบ่พุ่น รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับพี่น้อง เอาซูมให้เบิ่งคักๆรถเนาะ ครับสองคันเลยครับมันกำลังสวนกัน คันคันหนึ่งไปคันหนึ่งต้องจอดรอเพราะว่าเพิ่นสลับรางกันนะนะพี่น้อง สะพานตากสินนะครับเด้อเนี่ยที่ที่เอาถ่ายเบิ่งเลยนะครับเป็นสะพานตากสินครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อแลง ลมเย็นว่อยๆครับอยู่ติดกับแม่น้ำ ครับ ก็สลับสลับร่างเพิ่นสลับร่างพี่น้อง <laughs> สลับร่างรถไฟ <laughs> โอ้ยเอาก็บอกไปเนาะ อ้าวเว้ยมาอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ อันนี้นี่เรือด่วนเจ้าพระยาเด้อพี่น้องเด้อที่เอาถ่ายเบิ่งดีๆนะครับ เรือด่วนเจ้าพระยาห้าสิบปีนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเตรียม แล่นรับส่งผู้โดยสารครับทางพุ่นจะเป็นเรือนำเที่ยวครับพี่น้อง ทางพุ่นจะเป็นเรือนำเที่ยวสวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆริมแม่น้ำเจ้าพระยามื้อนี้ครับ โอ้ย งามหลายตัว โอ้ทางพุ่นสิเป็นสะพานอ่าสะพานกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ สะพานกรุงเทพเพิ่นยกสูงสะพานเพิ่นยกสูงๆนะครับพี่น้องเห็นบ่ สะพานกรุงเทพครับทางพุ่น สะพานกรุงเทพอ่าที่เห็นเป็นเสาชิงช้าใหญ่ๆนั่นเป็นเอเชียทีคครับพี่น้องครับอืม เป็นเอเชียทีคครับ ชิงช้าใหญ่ๆที่เห็นอยู่เครื่องหนึ่งแหละพี่น้องอืม โอ้บรรยากาศดีหลายมื้อนี้ บ่แดดบ่ร้อนบ่ร้อนบ่อ้าวครับ กำลังดีเลย บรรยากาศสวยงาม นี่ครับ งามหลายงามหลาย ครับ เบิ่งมุมไกลพี่น้อง นี่ครับ อ๋อผลมาอีกแล้วรถไฟฟ้าพี่น้อง กำลังสวนกัน โอ้งามงาม คันเพิ่นจอดรอยังบ่ได้ไปอยู่เพราะว่าต้องมาอีกคันหนึ่งเพิ่นสิสลับรางกันพี่น้อง ไปแล้ว ทั้งเห็นอยู่เป็นโรงแรมแซงกีฬาครับพี่น้อง ที่เห็นเป็นเหลืองๆโดมทั้งๆเนี่ยเป็นโรงแรมเลอบัวหรือสเตทคองคอร์ดนะครับชื่อ ตึกกับชื่ออาคารมันไปแล้ว งามหลายบรรยากาศดีมื้อนี้พี่น้อง มาอีกแล้วขบวนหนึ่ง <laughs> รถไฟฟ้าข้ามไปฝั่งธนบุรีครับพี่น้อง แล้วก็ เพิ่นสิเชื่อมต่อแล่นไปเอ่อไอคอนสยามนำได้เด้อรถไฟฟ้าสายนี้พี่น้อง เชื่อมต่อไปไอคอนสยามก็ได้นะครับ